คำแผ่เมตตาให้ตัวเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรภัย Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาท Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด